สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่แจ็คน้องแองจี้อีกแล้วนะคะ วันนี้มากินข้าวค่ะ วันนี้มีแกงไตปลาคั่ว น่าจะอร่อยเนาะแม่แจ็คชอบมากค่ะ ถ้าแบบเผ็ดๆเนาะ ง่ายๆค่ะวันนี้กรุงเทพอากาศหนาวมากค่ะทุกคน ไม่รู้จะกินอะไรเนาะ แล้วก็มี <laughs> อ่อมไก่แม่แจ็คอ่อมเมื่อวานเนาะยัง อร่อย อะไรติด มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกัน วันนี้ง่ายๆค่ะ อุ๊ย เห็นไหมคะ อากาศหนาวมากค่ะ ใส่เสื้อเนี่ยหนาว แม่แจ็คจะลองมากิน อะไรนะ แกงไตปลาคั่ว อร่อยค่ะ วันนี้ง่ายๆ ถ้ากินกับขนมจีนน่าจะอร่อยเนาะ ทำเหมือนยำขนมจีนค่ะ น่าจะอร่อย มะเขือ <coughs> มีมะเขือด้วย นี่ค่ะ แซ่บมากค่ะ แกงไตปลาคั่ว แม่แจ็คก็ได้จำไว้อร่อยเนาะ อากาศหนาวนะคะทุกคนช่วงนี้ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ จะบอกว่า กรุงเทพหนาวขนาดนี้ ต่างจังหวัดบ้านเราเนาะคงหนาวมากเลย จะบอกว่า <coughs> เผ็ดมากค่ะเนี่ย เผ็ดมาก แต่ไม่ได้ชอบ อร่อย เผ็ดมาก อุ๊ยเผ็ดจริงๆค่ะทุกคน แม่แจ็คเป็นคนที่ชอบกินเผ็ดนะคะ แต่ทำไมไตปลานี่เผ็ดจัง เผ็ดมาก แต่ว่าอร่อย น้องสาวซื้อมาให้ ช่วงนี้เงียบๆค่ะ หลานกลับกันหมดแล้ว น้องสาวก็กลับแล้ว เผ็ดมาก ปลาอะไรไม่รู้อร่อยนะ เผ็ดมากทุกคน โอ้ย คำสุดท้าย เขาบอกคำสุดท้ายแฟนเหรอ <laughs> ไม่มีค่ะ โสด โสดค่ะ โสด เอาอีกคำหนึ่ง เอา <laughs> อีกคำหนึ่งค่ะ อร่อยมาก เผ็ด อร่อยมากค่ะทุกคน แม่แจ็คเพิ่งเคยกินเนาะ เคยกินแต่เขาเรียกอะไรนะ แกงไตปลาที่กินกับขนมจีนใช่ไหมคะ เนี่ยเพิ่งเคยกินอร่อยมาก คือแม่แจ็คชอบ แล้วก็เผ็ดด้วย <coughs> สำหรับคลิปนี้แม่แจ็คต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แม่แจ็คก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่แจ็คน้องแองจี้ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่แจ็คน้องแองจี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ เผ็ดมาก